ให้มันลอย
วันนี้เราจะเดินทางไกลครับเพื่อนๆเราก็เลยใช้เครื่องใหญ่นะโอเคครับนาเต้สตาร์ทเลยครับ ค่อยๆบิดไปก่อน warm ก่อน warm ก่อน warm ก่อน
ตกสามเส้นสายเขียว
ของเยหลีนะของเยหลีมี FC บอกมา เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนอะไรนะสามแยกสี่แยกเหรอสามแยก
โอ้โห สามแยกสามแยก
สามแยกบ้านหลังที่สาม
ทำไมน้ำตรงนั้นเป็นอย่างนั้นนะเบิร์ต
ก็น้ำขุ่น
น้ำขุ่นเลย
เดี๋ยวเรามาดูฉากแรกของนาเต้ก่อน วันนี้เราเอาอุปกรณ์มาครบครับ <laughs> ครบครันวันนี้เอามาพร้อมสุดเลย
วันนี้เอามาครบครันเลยใช่ไหม
พร้อมสุดเลยเดี๋ยวเต้ใช้3เส้นแต่นาเบิร์จะใช้ 2เส้น
โอ้ยนะเบิร์ตเหมือนปลาลอยว่ะ
ใช่เหรอปลามันน็อกเหรอ
เหมือน จริงๆปลามันน็อก
เหมือนมันปลามันน็อกนะ เฮ้ยนาเต้ฉากแรกเป็นไงเพื่อน
ชมกันเลยดีกว่า
มาดิครับเพื่อนๆนาเต้
เฮ้ยโอ้โหได้กุ้งว่ะนะเบิร์ต
เฮ้ยปูใหญ่
โอ้โหฉากแรกก็ตัวใหญ่เลย
โอ้ยกุ้งสวยกุ้งเฮ้ยข้าว
ข้าวข้าวข้าวเหี้ย เดี๋ยวไม่ได้กิน
ข้าวเรา เฮ้ยนาเบิร์ดนาเต้มีกุ้งว่ะ
ข้าวเรา โอ้ยมีกุ้งว่ะ
มาครับนาเต้กุ้งก็เอาดิครับของโปรดของแอดมินอยู่แล้ว
โอ้ย โหดอยู่แล้วใช่ไหม
ของโปรดแอดมินอ่ะ ของโปรดแอดมินเนาะ
เรากุ้งไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวใหญ่นะเนี่ย
ไซส์ 3เซนติดอะครับ เดี๋ยวนาเต้จับโชว์หน่อยกุ้ง เดี๋ยวเบิร์ดกำลังแก้ปริศนาอยู่ <laughs> แก้ปริศนากับเชือกอยู่
ตัวใหญ่ว่ะเบิร์ตดูดิ
ไหนนาเต้โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยโอ้โหไซส์สวยไซส์สวยเก็บสิครับรออะไรครับนาเต
โอ้โห สายสวยนะ สายสวยสายสว้ย
ครับ โอ้โหนาเต้ว่าเริ่มหว่านคล่องมือแล้วนะนาเต้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
เริ่มแล้ว
นาเต้แบบเริ่มเก่งแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
จับตั้งมันก็ได้แบบจะเล่นง่ายๆเพื่อน มันไปของเรื่อยๆอะไรอย่างนั้นนะ ไม่เป็นไร ไม่โดนหรอก
ไม่โดนไม่โดน
ดูครับฉากสองนาเต้ครับนาเต้บอกว่าคันมือนะ
เออน้าเบิร์ตน้าเบิร์ตจะเสร็จยังเนี่ย
แค่ทางผ่าน นาเบิร์ตเริ่ม
ช้าแล้วเกินน้าเบิร์ต
<laughs> เพิ่งจะเริ่มทำเอง
ฮะ
ดูนาเต้สิเป็นไงครับอุ้ยนาเต้บอกอุ้ยมาอีกแล้วไอ
อุ้ย มาว่ะ มาว่ะ
ตัวนี้มาอีกแล้ว
โอ้โห
อะไรนาเต้เดี๋ยว
น้าเบิร์ต อะไรเนี่ย
โอ้โห
น้าเบิร์ต อะไรของน้าเบิร์ตเนี่ย เรียบร้อยกูว่าเข้ามุมก่อนเถอะ
ระเบิดจะหวานกุ้งแล้วมันจะไม่กล้าหวานเลยระเบิดกลัวปรากฏ
ผมว่าน้าเบิร์ตต้องเปลี่ยนสายแหละ
ไอ้ระเบิดจะเอากุ้งไงระเบิดอยากได้กุ้ง
จะเอากุ้งก็จัดไป
เดี๋ยวไปข้างในดีกว่าเรา
จะเอากุ้งก็จัดไป
ว่าจะใช้6 ศอก2 เส้นนะครับเพื่อนๆเพิ่งเบิกมาใหม่เลย
เอาเลยนะเบิร์ตฉากแรกของนะเบิร์ตนะพึบเขาให้โอ้โห
มันเต็มแม็กเลยเพื่อน
มันเต็มแม็กจริงๆเลยอ่ะโอ้โหนะเบิร์ตเบิกใหม่แต่ของนาเต้ใช้งานมาแล้วอ่ะ
ๆนัตตี้เอาไว้ดูต่อ
แต่ว่ามันขลังไงนะเบิร์ต
เพราะว่าไอ้ยิ่งเก่ายิ่งหมาน
มันขลังมันขลังมันขลัง
ของเราบันทึกพื้นแล้วนะเพื่อน ยาวหน่อย
พยายามหน่อย
เพื่อให้กุ้งกระโดดขึ้นมา
มีกุ้งกระโดดด้วยมีหนักไหมมีหนักไหมนะเบิร์ต
ไม่หนักเลย
ไม่หนักเลยเหรอเฮ้ยมีปลากระบอกว่ะ
เฮ้ย ปลากระบอกไว้ไปแล้ว
ปลากระบอกเยอะ
เฮ้ยอะไร เพื่อนเพื่อนปลากระตะกับ
ปลาอะไรนะเบิร์ต โอ้ยปลาตะกับว่ะ
<laughs> ไม่มีกุ้งเลยเพื่อน นี่กุ้งอยู่นี่
นี่กุ้งอยู่นี่กุ้งอยู่นี่โอ้โหตัวสวยตัวสวย
นี่สองตัวสองตัวสองตัว
สองตัวเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ไปได้
นะเบิร์ต นี่เราจะไปหาหมายเลยใช่ไหม
ใช่เรา
เพื่อทำเวลา
ทำเวลานะเพื่อนๆเราทำเวลาเราใช้เครื่องแรงเลยเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ โคตรแรง
น้ำมีน้ำบานเลยอ่ะ
ดูครับเรือฟิชจังมันดีอย่างนี้นี่เองเพื่อนๆ
เดี๋ยวนะเต้จะไหลไปเรื่อยๆนะ
มันไหลไม่ได้เดี๋ยวมันจะทับแผล
เอาเลย โอเค
โอเค
ว่างละโอเค
แกว่างอย่างเดียวพอ เอ้าถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอตื้นจังนะเบิร์ต
ตื้น
ฮะอย่างตื้นเลย
ตื้นมากเลย
ใช่ไหม มีตัวไหม
มันตื้นเกินไม่มีตัว
มีตัวไหม
เฮ้ยมีกุ้งมีกุ้ง
เฮ้ยมีกุ้งว่ะนะเบิร์ตมีกุ้งมีกุ้ง
เพื่อน
แสดงว่าคลองนี้กุ้งนะเนี่ย
น่าจะกุ้งเยอะว่ะ มาช่วย
สวยว่ะนะเบิร์ตเอาเลย ปึ๊บ เต็มแม็กอีกแล้วนะเบิร์ตแต่คลองไม่ลึกเนาะ
ของตื้นอุ้ยเอ้ากระโดดเลยปลา อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ากระโดดมาเลยเพื่อน
โอ้โหกระโดดมาเลยเหรอ
เอ
นะเบิร์ตนี่กระโดดมาเลยเหรอโอ้โหเยอะจริง
อกระโดดขึ้นมาเลย
เยอะจริง
มีกุ้งปะทางดำ
ไม่น่าจะไปโดนแอ่งเข้าอ่ะ
อุ้ยมีกุ้งด้วยเพื่อนมีกุ้งด้วย เห็นไหม นี่ปลาคางดำเพื่อน
ปลาคังดำใช่ไหมปลาคังดำ ซ้ายหรือขวา
ไปงี้ป่ะ นี่ตื้น
ตื้นเนาะ
ค่อยมาวันหลัง รู้แล้ว ของยายหลีเขารู้แล้วข้างในมันตื้นไหม ดูเลย แห้ง ไปรู้แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
โอ้โหน้ำมันเราเยอะใช่ไหม
น้ำมันจะหมดแล้ว
น้ำมันเยอะ โธ่ นึกว่าน้ำมันจะเยอะนะเบิร์ต ไม่เป็นไรครับ เพื่อคนดู เพื่อคนดูไปไงมีตัวไหมนะเบิร์ตโอ้โหปลากระบอกว่ะนะเบิร์ต
นี่ปลากระบอกเหรอเพื่อนๆปลากระบอกกุ้ง
ของนี้ปลากระบอกของนี้ปลากระบอกปลากระบอกปลาตะกับ
กุ้งก็มีปลากระกับก็มี
มีกุ้งด้วยมีกุ้งด้วยใช้ได้ใช้ได้
โอเค
โอ้โห
เต้ปิดแล้ว
แต่วันนี้นะเบิร์ตยังไม่ค่อยหล่อเลยนะใช่ไหม
ยังไม่เจอฝูง
ยังไม่หล่อนะแต่นาเต้หล่อไปแล้วนะ
นันเต้เจอฉากแรกเลยสอง
นาเต้เจอฉากแรกไปแล้วนะโอเค
เต็มกราฟ ลงมาเลย สวย หนักน้ำอีกแล้วเพื่อนๆหนักน้ำหรือเปล่าเฮ้ยหนักน้ำหรือหนักปลา หนักน้ำหรือหนักปลาอุ้ยหนักปลาเพื่อนอุ้ย ได้อยู่
เบิร์ดเอาว่ะ
นับเบิร์ดได้อยู่เพื่อนๆ4-5
เบิร์ดเอาว่ะ
ตัวนะปลากดตัวหนึ่ง
เบิร์ดเอาว่ะ
ปลากระบอก อีกตัวข้างบนข้างบนข้างบน ไอ้เหี้ยผิดทางมานี่เพื่อน โอเคจบลงละ โอ้ได้เรื่องนั้นนะเต้
ได้เรื่องได้เรื่อง
เราต้องหาจุดไปเรื่อยๆเนาะเราไม่รู้ว่าจุดไหนบ้างเนาะ
ใช่ใช่
สุ่มๆไป
โอ้ยนะเบิร์ด
ครับ
ทำไมชิวๆขนาดนี้นะเบิร์ด
ชิวมากเลยอ่ะ
โอ้ ย
เรือเขาดี
โคตรชิวเลยดูดิ
เรือเขาดี
โอ้โหเหมือนอารมณ์มารับลมอ่ะ ใช่ป่ะ
อ่า
มารับลมธรรมชาติใช่ไหมโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
แน่นอนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับคลองอะไร
ของสวนของสวนเฮ้ยคลองยายหลี
คลองอีหลีนะโอ้โห
คลองยายหลี
คลองอีหลีเรามาหว่านปลากันนะวันนี้นะ
ได้เรามาดูหมาย
เหมือน ดูหมายก็ได้พอได้นะนิดๆหน่อยๆนะมาดูหมายนี่บรรยากาศคลองอีหลีเรานะ
ได้
พร้อมกับเครื่องโอ้โหแน่นอนเหมือนบินน่ะ เหมือนบินเลยอ่ะ โอ้โหระเบิดแม่งสบายมากเลยอ่ะ สุดยอดโอ้ย